ข้อที่ 11 นะครับ ตรงนี้บอกว่าข้อใดไม่เป็นการใช้เทคโนโลยีชีวภาพเพื่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับ ข้อ 1 การขยายพันธุ์ ไม้ผลเศรษฐกิจด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ การใช้จุลินทรีย์ดัดแปลงพันธุกรรมเพื่อใช้ประโยชน์ในการบำบัดน้ำเสีย การใช้ประโยชน์เส้นใยจากผ้าปิโตรเลียมนะครับ เพื่อใช้แทนเส้นใยจากพืช การพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลด้วยการตรวจ DNA ข้อที่ไม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพก็คือข้อ 3 นะครับ การใช้เส้นใยผ้าจากปิโตรเลียม ซึ่งตรงนี้มันเป็นไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันนะครับ ข้อที่ 12 นะครับ บอกว่า ความสัมพันธ์ในข้อใดไม่พบในสายใยอาหารข้างต้นนะครับ ก็จะมีหญ้านะครับ หญ้าโดนกระต่ายกินหรือโดนตั๊กแตนกิน ตั๊กแตนโดนนกกิน นก กระต่ายโดนงูกิน นกโดนงูกิน แล้วก็งูโดนเหยื่อกิน โอเค การล่าเหยื่อพบนะครับ ก็คือเช่นนกล่าตั๊กแตน งูล่ากระต่ายแบบนี้ การพึ่งพาอาศัยนะครับ อันนี้ ยังไม่เจอนะครับ การถ่ายทอดพลังงานมี การกินต่อกันเป็นทอดๆมีนะครับ ดังนั้นข้อที่ไม่เกี่ยวข้องก็คือข้อ 2 นั่นเองนะครับ ที่เป็นการพึ่งพาอาศัยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปกันนะครับ ข้อ 13 นะครับ ข้อนี้บอกว่าการปล่อยน้ำทิ้งจากโรงงานอุตสาหกรรมลงสู่แม่น้ำทำให้สิ่งมีชีวิตในน้ำตายลงนะครับจำนวนมากส่งผลอย่างไร นะครับ มีกระบวนการที่ 1 กระบวนการที่ 2 เกี่ยวข้องกับพืชนะครับ คาร์บอนไดออกไซด์ที่ละลายในน้ำถ้ากระบวนการที่ 1นำคาร์บอนไดออกไซด์มาเข้าพืชเนี่ยนะครับ กระบวนการที่1เนี่ยจะเป็นกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ สังเคราะห์ ด้วย แสง นะครับ ทีนี้ กระบวนการที่2เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นลูกศรชี้ออกจากพืชน้ำก็คือเป็นการหายใจนั่นเองพืชน้ำจะหายใจ ซึ่งจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ปล่อย CO2 นะครับ อันนี้ก็คือกระบวนการที่1เนี่ยก็จะเป็นกระบวนการที่จะ ใช้ CO2 นะครับ ทีนี้บอกว่ายังไง กระบวนการที่1นะครับคือกระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ยนะถ้าสังเคราะห์แสงลดลงนะครับจะมีผลให้ปริมาณออกซิเจนในน้ำต่ำลงอันนี้ใช่ไหมใช่เลยนะครับเพราะว่า เวลาเราสังเคราะห์แสงเนี่ยมันก็จะปล่อยตัวออกซิเจนออกมาด้วยนะครับถ้ามีการสังเคราะห์แสงน้อยลงก็จะทำให้ ปริมาณออกซิเจนน้อยลงเหมือนกันนะครับกระบวนการที่2ลดลงมีผลให้ออกซิเจนน้ำในคลองลดลงอันนี้ไม่เกี่ยวกัน กระบวนการที่3เพิ่มขึ้น กระบวนการที่3คือตรงนี้ใช่ไหมคือการหายใจ นะครับการหายใจเพิ่มขึ้นมีผลให้ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในน้ำลดลงผิดนะครับยิ่งหายใจมากคาร์บอนไดออกไซด์ในน้ำจะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ กระบวนการที่4เพิ่มขึ้นนะครับกระบวนการที่4ตรงนี้คือการตายเน่าเปื่อย มีผลให้คาร์บอนไดออกไซด์ในน้ำลดลงไม่ใช่ยิ่งตายยิ่งการเน่าเปื่อยมากขึ้นจุลินทรีย์จะยิ่งย่อยมากขึ้นทำให้คาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อที่1นั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันนะครับ ข้อที่14นะครับตรงนี้บอกว่านักเรียน4กลุ่มทำโครงงานวิทยาศาสตร์ดังนี้นะครับ การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ของนักเรียนกลุ่มใดใช้หลักการรีไซเคิลนะครับรีไซเคิลนะ ก็คือกระบวนการที่จะต้องนำวัสดุนั้นมาผ่านกระบวนการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์อย่างใหม่นะครับ กระบวนการที่1เปรียบเทียบ สารพิษตกค้างในผักสวนครัวในแปลงเกษตรแต่ละแปลงของชุมชนอันนี้จะเป็นโครงงานที่เขาเรียกว่าการทดลอง นะครับ รวบรวมคัดแยกกระดาษหน้าเดียวจดบันทึกปริมาณเก็บข้อมูลทางสถิติถ้าเกิดการเก็บข้อมูลทางสถิติแบบนี้เขาจะเรียกว่าโครงงานการสำรวจนะครับ สำรวจสีปริมาณทางขยะในบริเวณต่างๆของโรงเรียนเพื่อเก็บขยะอันนี้ก็จะเป็นโครงงานประเภทสำรวจเหมือนกันนะครับนำกระดาษมาแยกประเภทแล้วแช่ ให้น้ำเปื่อยยุ่ยปั่นมาทำเป็นกระดาษจากนั้นเปรียบเทียบคุณภาพของกระดาษที่ได้นะครับอันนี้คือมีการผ่านกระบวนการนะครับอันนี้เขาเรียกว่ากระบวนการ อันนี้จะเป็นกระบวนการรีไซเคิลนะครับก็คือ กลุ่มที่4นั่นเองนะครับที่มีการทำกระบวนการรีไซเคิลส่วนข้ออื่นนั้นไม่ใช่ตามที่ครูได้อธิบายมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันนะครับ ข้อ 45 นะครับ ตรงนี้บอกว่า พิจารณาแผนภาพแสดงความสัมพันธ์ระหว่างการถ่ายทอดพลังงานและการหมุนเวียนสารในระบบนิเวศนะครับ จากภาพ A คืออะไร B คืออะไร เป็นสารชนิดใดได้บ้างนะครับ มีผู้ผลิตนะครับปล่อย A ออกมา ผู้บริโภคก็ปล่อย A ออกมา ผู้บริโภคสัตว์ก็ปล่อย A ออกมา ผู้ย่อยสลายก็ปล่อย A ออกมานะครับก็สรุปว่าปล่อย A ออกมา ถ้าจะปล่อยออกมาก็แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นA นี่จะต้องเป็นคาร์บอนไดออกไซด์หรือไม่ก็ความร้อนนะครับทีนี้มาดู B B อยู่ไหนเอ่ยB อยู่นี่ใช่ไหม B เนี่ยเมื่อปล่อยออกมาแล้วเนี่ยนะครับผู้ผลิตจะต้องเอาไปใช้ได้ด้วยนะครับแล้วพืชเนี่ยเอาอะไรไปใช้ก็จะเอาตัวคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้นะครับ ถ้าปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ความร้อนพืชเอาไปใช้ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ดังนั้น แร่ธาตุนี้ได้แต่ว่า มัน A เนี่ยจะไม่ใช่ตัวนี้แล้วนะครับ A จะเป็นความร้อนนะครับก็แล้วก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์หรือแร่ธาตุออกมาซึ่งคือ B เนี่ยนะครับ หรือแร่ธาตุเนี่ย นะครับที่พืชจะสามารถนำไปใช้ได้หรือผู้ผลิตนำไปใช้ได้ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้อ5กับข้อ6นั่นเองนะครับ ข้อที่มีสิทธิ์ถูกตอนแรกคือเราดูที่ A เนี่ยน่าจะเป็นไม่ก็คาร์บอนไดออกไซด์ก็ความร้อนนะครับแต่ที่เรามาตัดสินเนี่ยคือตรง B นี้นะครับจะต้องเป็นคาร์บอนไดออกไซด์หรือไม่ก็แร่ธาตุเท่านั้นนะครับข้อ3มันผิดเพราะว่ามันบอกว่าเป็นความร้อนนะครับซึ่งพืชนำไปใช้ไม่ได้นะครับก็จะตอบข้อ5กับข้อ6นั่นเองนะครับสำหรับข้อ45เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันนะครับ